ครับมาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมานะครับ พูดถึงนะครับการวิ่งเอาเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเกียร์ระดับนะครับ แสงมืดนะครับ ระดับนี้ก็จะเป็นนะครับมี 7 ดาว 8 ดาวนะครับ ปกตินะครับถ้าติด top 100 นะครับ จะมีโอกาสได้ 7 ดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัปเกรดธาตุนะครับ แต่ว่าเดือนนี้นะครับคนยังวิ่งไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระดับนะครับที่มีอัปเกรดธาตุนะครับ จะมีคะแนนจะเยอะมากนะครับ แต่ว่าผมทำได้นะครับ ตอนนี้ติดอันดับ 4 นะครับ ก็จะมาพูดถึงแนวทางนะครับ วิธีการเล่นนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับที่ไม่ได้เติมนะครับ ขนนกก็สะสมมานะครับ จากกิจกรรมต่างๆนะครับ จากภารกิจต่างๆนะครับที่ทำไว้นะครับ ที่ผมมีนะครับก่อนผมวิ่งนะครับ มีขนนกอยู่ 214,000 นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 41,000 นะครับ ตอนนี้ครับติดอยู่ประมาณนะครับท็อป 4 นะครับ นี่ครับคือมีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะได้เกียร์นะครับ เกียร์ตรงนี้นะครับ ของผมเลือกไว้นะครับว่าจะวิ่งตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่ status ในเรื่องคะแนนนะครับ มันอาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคนจะวิ่งเดือนที่แล้วเยอะนะครับ แล้วเดือนนี้นะครับ คนไม่มีขนนกฟรีนะครับ คนก็เลยวิ่งไม่ได้เยอะนะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมคำนวณดูแล้วนะครับ มันสามารถทำได้นะครับ ก่อนจะวิ่งนะครับ เราก็ต้องสะสมขนนกก่อนนะครับ ขนนกขั้นต่ำนะครับ ผมแนะนำนะครับ ประมาณ 150,000ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า 150,000ยังไม่แน่นอนนะครับ ผมแนะนำอยู่ประมาณ 200,000 บวกนะครับ 200,000 บวกนะครับสำหรับสายฟรีหาได้นะครับ ผมหาเริ่มต้นนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ ผมได้อยู่ 200,000 กว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเก็บแล้วก็การรอเวลานะครับ เพราะว่าผมวิ่งพลาดนะครับ ปีที่แล้วนะครับพลาด1ครั้งนะครับ คะแนนอยู่ 65 ล้าน แต่ว่าผมไม่ได้นะครับ คะแนนมันอยู่ประมาณเกือบ 70 ล้านนะครับ ที่จะติดท็อป100นะครับ อันนี้ก็จะสิ่งแรกที่ต้องมีนะครับ1นะครับขนนกนะครับ อย่างน้อยนะครับ 200,000 บวกนะครับ อย่างที่2นะครับ ต้องมาคำนวณดูนะครับว่า มาดูสมุดสะสมนะครับ เข้ามาดูนะครับว่าจะทำอะไรได้ไหม เราต้องมาดูนะครับว่าแต่ละเดือนนะครับมีคนวิ่งได้อยู่แบบไหนนะครับ ถ้าเป็นเดือนโคโลโบนะครับ 2 4 6 8 10 12 นะครับ เดือนพวกนี้นะครับจะทำให้คะแนนวิ่งมันจะเยอะนะครับ แบบรอบที่แล้วนะครับนี่ครับ ผมไม่ได้วิ่งนะครับ แต่ดูท็อป100นะครับ มันจะคำนวณผลช้านิดหน่อยนะครับ นี่ครับ top 100นะครับ104 ล้านนะครับไม่ติดนะครับนี่คนที่ได้ไปนะครับ นี่นะครับ104นะครับ คนที่101กับ100นะครับต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ นี่นะครับมันต่างกันขนาดนี้นี่นะครับตัวคนที่วิ่งนะครับนี่ครับ เขาวิ่งกันเยอะนะครับวิ่งระดับนี้นะครับ ระดับนี้นะครับ ขนนกนะครับที่ถ้าเล่นฟรีๆนะครับหมด ขั้นต่ำนะครับ 150,000นะครับ 120,000 150,000นะครับหมดนะครับ อันนี้หมดไปนะครับยังไม่ติดนะครับคืออันตรายมากนะครับเวลาเราวิ่งแล้วไม่ติดนะครับมันเสียดายของนะครับ นี่นะครับวิ่งไม่ติดนะครับเยอะมากนะครับ ที่หนึ่งนะครับเขาได้อยู่ตรงนี้นะครับ คุณบอสชัยนะครับอันนี้ก็เขาวิ่งประจำนะครับคนนี้นะครับ วิ่งคะแนนเยอะมากนะครับนี่ครับ ประมาณอยู่ท็อป30นะครับเขาจะวิ่งกันหนักมากนะครับนี่ครับเขาแย่งกันนะครับ แย่งของกันนะครับ อันนี้ก็เดือนโคโลโบนะครับ ถ้าไม่ใช่เดือนโคโลโบนะครับเราก็ต้องมาดูนะครับ ดู top 100นะครับ top 100ได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณนะครับนี่ครับ คะแนนอยู่ประมาณนี้นะครับ คือคะแนนเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับอันตรายนะครับถ้าเราคำนวณไม่ได้นะครับเราจะ เล่นไม่ได้นะครับ top 100ก็ไม่มีโอกาสติดนะครับดูเดือนย้อนหลังมาอีกนะครับ นี่นะครับเราต้องมาดูนะครับขั้นต่ำเราต้องได้ top 100นะครับนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเกียร์อาวุธนะครับ45 ล้านได้นะครับ45 ล้านนะครับขั้นต่ำ นะครับมันจะลำบากหน่อยนะครับ ลำบากไปนี้นะครับต้องมีขนนะครับ ขนนก 110,000 ประมาณ 120,000นะครับต้องมีบัฟนิดหน่อย ก็ได้นะครับอันนี้นะครับ แต่มันจะมีเป็นเกียร์อาวุธนะครับถ้าเป็น เกียร์ที่เป็นอัปเกรดธาตุนะครับอันนี้ผมก็ ไม่วิ่งนะครับผมรอเวลานะครับนี่ครับ เกียร์บางชิ้นนะครับมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมัน โอกาสติดนะครับแค่นี้ก็ติดนะครับนี่ครับ นะครับ บางทีเราจะเอานะครับมันเกียร์บางเดือนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ดีๆนะครับ มันจะ อยู่ขั้นต่ำนะครับ มาตรฐานนะครับ อยู่ประมาณ 65 หา 70 ล้านนะครับ จะมีโอกาสนะครับในการติดนะครับ เราต้องมาคำนวณนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ สิ่งแรกนะครับที่มีนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือนะครับ1ขนนกนะครับ2นะครับ ต้องมาดูนะครับว่าคะแนนนะครับ แต่ละเดือนมันอยู่ประมาณไหนนะ แล้วก็เกียร์นะครับ ประเภทเกียร์นะครับ ต้องเป็นเกียร์ระดับ ที่เป็นอัปเกรดธาตุมันจะอยู่ระดับไหนนะครับ ขั้นต่ำบางทีนะครับ ก็ประมาณ 70 ล้านอัพนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคนเขาไซส์ขนนกไปนะครับ ว่าเดือนต่อไปเราก็จะสบายนะครับ ถ้าในกรณีนะครับที่อยากจะได้นะครับ วิ่งแบบปกตินะครับที่ผมทำนะครับ ถ้าแบบผมคำนวณนะครับผมจะใช้ขนนกนะครับ ประมาณอยู่ 200,000 นะครับ 200,000 ก็แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมตอนนี้มีนะครับ 75 ล้านนะครับ แล้วก็วิ่งคร่าวๆดูนะครับว่าเราวิ่งได้ขนาดไหนนะครับ ถ้า 200,000 นะครับ 200,000 ขนนกนะครับ 200,000 ขนนกนะครับ ถ้าเรามีนะครับก็เอา 200,000 นะครับมาหารให้ 200 นะครับ ก็จะวิ่งได้ 1,000 รอบนะครับ 1,000 รอบนะครับ ถ้ากรณีนะครับเราวิ่งได้ ประมาณนะครับ มันจะมีระดับนะครับ ถ้าวิ่งได้เยอะเราก็จะได้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้า วิ่งได้น้อยนะครับ มันก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ปกติคนจะเล่นเขาจะเอาเป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะเอาตัวที่ชนะนะครับ เป็นตัวชนะธาตุนะครับ มาวิ่งนะครับ ตัวบัฟวิ่งจะใส่เยอะนะครับ แล้วก็จะมีการ ใส่เกียร์นะครับ ให้ตัวละครนะครับ บางตัวนะครับ ให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งเร็วๆนะครับ จะต้องได้เปลี่ยนเกียร์ให้ตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ปกติว่าผมจะวิ่งได้ขนาดไหนนะครับ ปกติ มันจะได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวที่ปล่อยออกมานะครับ มันไม่ค่อยดีพอนะครับ ก็จะได้นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ เริ่มวิ่งได้นะครับ นี่วิ่งได้ระดับก็พอได้นะครับ เวลาด่านนะครับ มันจะมาชะงักตรง ที่เป็นด่านช็อตตรงนี้นะครับ จะเสียเวลา 5 วินะครับ นี่นะครับ เสียเวลาตรงนี้ผมก็น่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 600 กว่าๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าวิ่งได้ เกิบมานะครับ เกิบก็จะทำให้วิ่งได้เร็วนะครับ นี่นะครับ ได้เป็นฟื้นฟูเลือดมาแทนนะครับ ก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะได้อยู่ ประมาณนี้นะครับ อาจจะ600กว่าๆ700นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนะครับสัก 82,000นะครับ ถ้า มันมีบัฟนะครับของผมนะครับ685นะครับที่วิ่งได้นะครับ แต่ว่ามีบัฟนะครับ บัฟคูณ 1.2 นะครับ ก็คูณประมาณเพิ่มอีก 20% นะครับ ผมจะได้อยู่ 82,000นะครับ ถ้าวิ่งนะครับ 1,000 ครั้งนะครับ ผมก็จะได้อยู่ประมาณนะครับ 82 ล้านนะครับ ขั้นต่ำคือถ้าเรามีขนนก 200,000 นะครับ วิ่งได้ 82 ล้าน แต่ว่าเป็น เดือนปกตินะครับ ไม่ใช่เดือนโคโลโบนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่เราจะได้นะครับ เพราะว่านะครับ 82 ล้าน มันเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ เพราะว่าตัวที่จะเป็นตัว เขาเรียกนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ที่จะมาคูณนะครับ ให้จำนวนมันมีไม่เยอะนะครับ เราก็มีโอกาสได้นะครับ ถ้าคะแนนเราถึงนะครับ ก็มาสรุปง่ายๆนะครับ 1นะครับ มีขนนกนะครับ ผมแนะนำนะครับ 200,000 อัพนะครับ เพื่อ ให้เรานะครับมีโอกาสได้นะครับ การันตีแล้วก็เราต้องดูด้วยนะครับ ถ้าเกียร์นะครับ เกียร์ถ้าเป็นเกียร์อันนี้เป็นเกียร์ ชิ้นสุดท้ายนะครับ เกียร์ที่3นะครับ เกียร์ท้ายนะครับ มันเป็นเกียร์ธาตุมืดนะครับ มันอาจจะคนจะอาจจะไม่ค่อยใช้นะครับ มีนะครับ ความสามารถอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพิ่มอัตราการใช้ skill นะครับ มีต้านมีลดแร่นะครับ แล้วก็นะครับอัปเกรดธาตุมืดนะครับ ความสามารถถ้าเป็นแฝงมานะครับ ก็เป็น skill บวกนะครับ เป็น ทำให้ศัตรูชะงักนะครับ คนอาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ แต่คนอาจจะสนใจตรงนี้นะครับ พอวิ่งเอาตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็สิ่งแรกนะครับที่มีนะครับ คือขนนกนะครับ 200,000 up นะครับ สิ่งที่2นะครับมันต้องมาดูนะครับว่าที่ผมให้ดูนะครับว่าเขาวิ่งนะครับ แต่ละเดือนนะครับ อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ถ้าเป็นอัปเกรดธาตุถ้าเป็นธาตุแสงนะครับ คนจะ วิ่งเอาเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเป็นของแสงนะครับ แต่ปกตินะครับแสงตีมืดนะครับ มันจะเข้า3เท่านะครับ ถ้าคนเล่นแค่แสงนะครับ แสงตีแสงก็คือ มันจะไม่มีผลนะครับ มันก็แค่เป็นพลังธรรมดามากนะครับ ถ้าไม่เจอนะครับ ตัวที่เป็นตัวชนตัวอะไรที่เป็นธาตุมืดจริงๆนะครับ ปกตินะครับ แสงตีมืดมันก็แตกในทีเดียวอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูนะครับคะแนนนะครับประมาณขั้นต่ำก็70 ล้านนะครับผมว่าขั้นต่ำนะครับที่มีโอกาสได้นะครับคนปกติจะ วิ่งไม่ถึงนะครับมันจะอยู่ 4-50 นะครับหา 60 นะครับคนที่ทำ เขาเรียกว่าเก็บของมาไม่เยอะนะครับมันจะทำไม่ได้นะครับแต่ ถ้ามีเพชรนะครับก็จะเพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับถ้ามีเพชรนะครับ ถ้ามีเพชรนะครับเพชร เราจะได้อยู่นะครับ เพชร 1,000 นะครับ 1,000 ก็จะได้ขนนกมาเยอะนะครับนี่ตรงนี้นะครับ กรณีที่ต้องการใช้เพชรนะครับมีการเพิ่มด้วยนะครับ105นะครับคูณ10นะครับ นี่นะครับ10ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ100นะครับก็จะได้พันกว่านะครับ ก็ถ้า1,000นะครับ พันก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หาร200นะครับ คูณให้ประมาณ 80,000 ก็จะได้อยู่ประมาณ4ล้านนะครับ1,000ก็ได้อยู่4ล้านแต้มนะครับ 1,000 เพชรนะครับอันตรายนะครับ ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าจะใช้จริงๆนะครับแต่ กรณีจำเป็นนะครับเราก็อาจจะต้องวิ่งเอานะครับแต่ ตอนนี้นะครับมันมีเกียร์ระดับที่เป็นแสงมืดนะครับมาปล่อยตลอดนะครับเดือนหน้าก็น่าจะเป็น เกียร์นะครับช่องท้ายนะครับถ้าท้ายนะครับเป็นของแสงมืดนะครับ ก็อาจจะถล่มกันนะครับทางนั้นมากกว่านะครับส่วนวิ่งอาจจะลดลงนะครับ มาดูนะครับตัวที่ผมใช้งานนะครับ ตัวปกตินะครับผมจะใส่เกียร์อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ชิ้นแรกนะครับใส่ของตามนะครับถ้าเป็นคริสต์มาสได้ก็จะดีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวชนผมก็ใส่ให้มีเลือดนะครับข้างหน้ามีเลือดนะครับมีเลือดมีพลังโจมตีนะครับ ที่2ที่3นะครับ ที่2จะเป็น รองเท้านะครับ เป็นรองเท้าประเภทที่เขาเรียกว่า ลดแร่นะครับ เพิ่มความเร็วได้อันที่3นะครับ นี่คือ มีแรงคลินะครับ แล้วก็มีความเร็วนะครับ เน้นให้วิ่งเร็วๆนะครับ นี่นะครับผมใช้ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ไม่ค่อยจะใช้เท่าไหร่นะครับ เป็นตัวเอามาประกอบนะครับ นี่ครับ ตัวส่วนมากที่ผมเอามานะครับ อันนี้นะครับนี่ครับ ต้องเอามานะครับ เปลี่ยนประเภทเกียร์ให้นะครับ เพื่อให้สามารถวิ่งได้เร็วพอนะครับ อันนี้นะครับ มันจะทำ damage ได้นะครับ แม้แต่นะครับบราวล็อกก็ต้องเอามาทำแบบนี้นะครับ เราต้องจัดทีมวิ่งนะครับ ทีมวิ่งก็ถ้าเป็นนะครับ เดือนนี้นะครับเป็นของธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟลุยนะครับ ธาตุไฟเราก็จะเล่นได้ดีนะครับ damage มันจะเบานะครับ เวลาโดนเรานะครับ ที่เราเป็นธาตุไฟนะครับ ก็ จะแบบนี้นะครับ เอาตัวในแบบนี้นะครับ อันนี้ตัววิ่งนะครับ มี buff วิ่ง อันนี้มี buff วิ่งนะครับ นี่มี buff วิ่งนะครับ อันนี้ก็จะมี buff วิ่งเราต้องมาดูด้วยนะครับ ว่ามันมี พาเพื่อนวิ่งได้ไหมนะครับ นี่เพิ่มโล่นะครับ ถ้ามี buff นะครับ มี buff ตัวไหนมีนะครับ อันนี้มีนะครับ เป็นธาตุไม้ด้วยกันนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปนะครับนี่ครับ เพิ่มความเร็วขึ้นที่นะครับ 160% นะครับ อันนี้เอามาใช้งานได้ อันนี้ก็ ความเร็วนะครับ มีเพิ่มนะครับ อันนี้เอามาเป็นพลังโจมตีนิดหน่อยก็เอานะครับ อันนี้ก็เป็น damage นะครับ ไว้โจมตีนะครับ ตัวนี้ผมก็เอาไว้โจมตี reset skill นะครับ ตัววิ่งนะครับก็จะมี buff นะครับ buff ที่ ทำให้เพื่อนวิ่งได้นะครับ มันก็จะเป็นการวิ่งนะครับ วิ่งทำ damage ไปนะครับ ก็ผมไซส์อยู่ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะ วิ่งนะครับก็ ต้องนะครับวางแผนนะครับสำหรับ ผมที่เป็นนะครับขนนกฟรีนะครับ ก็เอามาวิ่งนะครับ น่าจะการันตีนะครับ ได้เกียร์แน่นอนนะครับ ในการวิ่งระดับนี้นะครับ มีขนนกเก็บไว้นะครับ ประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 ก็โอกาสได้สบายๆนะครับ น่าจะได้เกียร์8ดาวแบบ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะมานะครับรีวิวแบบประมาณนี้นะครับ โอกาสที่จะได้ก็คือมีสูงมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้เกียร์แสงมืดฟรีนะครับ สามารถมาวิ่งเอาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ